สำเนียงเอียงหูก็รู้ว่าใคร จำได้ไหม ว่าใครมาเคียงข้าง
หาจังหวะแทน
มอบรักจริงด้วยใจไม่จืดจาง จะเคียงข้างกับเธอทุกนาที
เมื่อได้ยินมือสอนเสียงตรงกัน เอ่ยจำนั้นเป็นคำหวานของพี่ ปากกับใจของยอดชายชาตรี ต้องมีดีการตรีให้ดู
นางเอกเขาท้าเต้นแล้ว คุณว่าไงคุณนก
หากได้ครองสี่ห้องของหัวใจ
เอาเลยยั่วยั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นเอง
ไม่ไปไหนมอบใจไว้เคียงคู่
หัวหน้ากูไม่เต้นเลยวะ
หากใจได้จะให้เจ้านั้นดู
มากเลยมาก
จะได้รู้รักเรานิจนิรันดร์
จนแก่เท่าถือไม้เท้า ยอดทองถือกระบองยอดเพชรพอ มันอยู่ร่วมยันคู่เรามา ตั้งนานมีพระยานโซ่ทองคล้องใจ
เอาสู้เขา เอาตาย
ยอมยอมยอม ไม่ได้
ขอ ขออนุญาตฝากดอกไม้ไว้ก่อนนะครับ อ่ะคุณยายเชียร์แล้วให้เต้นหน่อย
งามรู้ความนิยม จะสุขจะสมปลื้มลมที่เคียงไกล นพรัตน์ไม่เท่เหมือนทูนไทย แต่หัวใจรักจริง ไม่ทิ้งกัน
ได้มีเกตตะโกนเพชรล้อมทองที่นำลงยกย่องให้ ฉัน มอบและเป็นของจริงยืนยันพี่จำนั้นน้องนั้นก็ยอม
เรียบร้อยแล้ว
คนดีตัวพี่ไม่หนีไกล ยามหลับไหลพี่ชายจะคอยกล่อม ใครมาแย่งมยุรีพี่ไม่ยอม ไม้หอมนั้นสองกำลังดี
นาที่ทองมาจ้องมองตา แล้วตาขวาขึ้นมา
สู้เขาสู้เขา
ว่ายังไงเราจะมยุรี
กระซักกระซัก อยู่ที่ละพี่นพลักษ์
อย่านะ
ตกใจหมดเลย มีชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
ช่วงนี้ยังช่วงนี้ยังมาเอียงส่งเดชนะโดนนะ
เออ
ฮะ
ยังมาเอียงส่งเดชนะโดน
อย่าไปยัง
เขาจับคู่ผิดซะเลี้ยว
ทำไมคะ
เออเสร็จแล้ว
เขาแยกทางกัน
เสร็จแล้ว ไปแยกทางกัน
แยกทางกันกับพี่ทูลไทยอะสิ
ทำไมคะคู่กับน้องพลันแล้วเป็นยังไงคะ
มันอึดอึดน่ะ
มันอึด อึดตกลงมันอึดอึดหรือจะอึดอัด
มันอึดอัด
จริงๆนะพี่ก็เต้นเป็นแต่ที่
อ๋ออึดอัด
ลองเต้นดู
ว่า อะไร
เต้นดูนั่นน่ะ
อะแดงแดงแดง
จริงๆแล้วเขาเต้นได้
ได้แต่ว่าไม่ทำไงเดี๋ยวทูนไทยเขาจะอายเข้าใจไหมทางใครทางมันนะ
อย่าให้เขาพลิ้วไหว เอ อ
อ๋อกลัว
ได้เวลาที่ผสมพันธุ์กันแล้ว
บ้า
แม่
คนนะไม่ใช่ประกัด
นึกว่าแมว
พูด
ทำไมคะ
นึกภาพเชียว
วิชุดสวย
จ้า เออ
งานนี้อะไรคะ
นพรัตน์มาทุกครั้ง
ทำไมคะ
ก็เปลี่ยนนางเอกเกี้ยวทุกทุกครั้งไป
ก็ถูกเขาก็ต้องมีหลากหลายไปไง
ไม่เปลี่ยนนางโจ๊กให้ผูกผูกเกี้ยวบ้างไงวะเนี่ย
มึงไปไหนไม่ได้แล้วมึงเจอทางตันแล้ว
เหรอ เรามาเล่นที่นี่งานมหกรรมไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเกือบเกือบยี่สิบครั้งแล้วมั้ง
เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่
น่าเสียดายที่เป็นครั้งสุดท้าย
อ้าว
ทำไมคะ
ของท่านอาจารย์ทำไมจากไปไกลไว
ทำไมอ่ะ
มึงจะเล่นอย่างนี้ออกไปไอ้บ้าน ไปเดี๋ยวเขาก็ไม่มาหามึงหรอก
ขอไป
อันนี้มันเป็นโลโก้เขา
ไม่มีจะมีที่เล่นไหมเนี่ย
เออ หนูไม่รู้จักมันนะ
ขอไปลืมไปเดี๋ยวนี้ท่านเป็น นายก
นายเออ
นายกสมาคมลิเกไทย
ท่านนายกสมาคมแห่งประเทศไทย
เออ
เขาเป็นอุปนายกนะ
นี่เป็นอุปนายก
เออแล้วก็
เข้าใจไหม
เทพบัญชา
ใช่
สว่างนี่เขาเป็นอุปนายกทุกคนนะ
นี่ถามจริงๆนี่ลูกศิษย์อาจารย์เด่นชัยหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆครับ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ผมตีชิงกับคณะเกียรตินิยมตั้งสมัยนู้นเลย
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าคุณเป็นลูกศิษย์เด่นชัย
เขาไม่เชื่อหรอกเขาไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ
ถ้าคุณเป็นลูกศิษย์เด่นชัยไหนลองร้องแบบเด่นชัย
รับรองสักหน่อยที่ไม่เชื่อผมเหรอ ผมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เกียรตินิยมแล้วครับ เออเฮ้ย มาตุสอน เป็นกรสดสด ที่อยู่ ในบท อะไร โอ้
เนี่ยเดี๋ยวถ้ากูตายไปพวกมึงต้องคิดถึงกูมากเลยเนี่ย
อาจารย์ตัวผมไม่ถูกตัวคุณรู้โยนมาเนี่ยเฮ้ย
อะไร
เอาไม้เอาไม้โขกหัว พูดได้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวเลย
อะไรคะ
no
โขกซะผมงอกเลย
ผมก็งอกอยู่แล้ว ร้องเพลงเพื่อแทนใจแทนคำพูด
ฮะ จริงหรือเปล่าคะ
หวังว่าเพลงนี้คงจะโดนใจเธอ
จะมอบบทเพลงให้
เพราะจะรักเธอคนเดียว
ไหนลองจัดมาสิ
ทั้งทั้งที่รู้เธอแล้วอย่างไร ถ้าแท้เธอมาจากไหน แต่ใจพี่ยังต้องการ
หยุดนะคะหยุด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 พอนะคะ
ใจเขาว่า เธอนั้นชั่วช้า
หยุดนะคะหยุดพอ พอหยุดหยุดน้ำตาจะไหลซึ้งมาก
นพรัตน์กำลังร้องกับเพลงเนี้ย
ไม่เอาอะเพลงนี้ไม่โดนไม่ชอบ
ไม่ไม่ไม่โดนเหรอ
ไม่เอา
สิ้นสุดกันที
เออเขายังชั่ว
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน นางหญิงใจสามชั่วช้า เยี่ยงนะทำไมทำไมไม่หันหน้ามาฟังอ่ะ ไม่ถูกใจเหรอ
ไม่ถูกใจเลยอะ
ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเพลง
ไม่เอาคุณให้ฉันมาเยอะละคุณมอบบทเพลงให้ฉันมาเยอะแล้วฉันมีบทเพลงจะมอบให้คุณ
เฮ้ย
ฉันเตรียมมาให้คุณโดยเฉพาะเลย
วันนี้มามีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์
จริงเปล่า
เหมาะกับคุณมากรอรับเลยนะ
ขอเป็นจังหวะสดนะ
เอาจังหวะโซนใช่ไหม
เพลงวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
ใกล้ถึงเวลา วันอาทิตย์จะเผา ส่วนตัวเรา ต้องตาย งานศพคงใหญ่ เผาที่วัดไหน จะนิมนต์พระ มาสวด
พัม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 
อย่าห่วงเลยคุณครอบครัวคงไม่ลำบากการเกิดแก่เจ็บตาย จะไปตายก็ตาย ลงได้เลย อย่าเลยอย่าช้า สามโมงเย็นเผาหลอกหกโมงเย็นเช้าประดับกิจเสียงลงให้จันแถมพวงหลี รอรับได้เลย
ไปเผาพร้อมพ่อมึง
ฮะ อะไร
อยู่ดีๆจะเอากูไปไป วัดโถ่บ้า
อย่างมึงเนี่ยต้องไปแล้ว
เลอะเทอะจริงเลย
คุยกับรักมะม่วง
ร้องเพลงแล้วมันฟังแล้วมันขัดขัดหู
ไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ถ้าคือร้องอีกเพลงตีกันแน่เลย
เออทำไม
ใช้เป็นคำพูดดีกว่าพูดตามผม
เฮ้ยแสดงว่าคุณนี่เป็นนะเนี่ย เอาอย่างนี้
เอาเต็มที่เลย
ครับผม
ไหนๆก็งานสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เอาไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ โทษคุณเนี่ยก็ยิ่งระแวงอยู่
คุณมาตอกย้ำ
ที่รัก
ที่รัก
อืม
ถ้าคืนเราร้องเพลง
ถ้าเกิดเราร้องเพลง
เราต้องทะเลาะกันแน่เลย
เราคงต้องทะเลาะกันแน่นอน
ที่รักโกรธใช่ไหม
ที่รักโกรธใช่ไหม
เอาอย่างนี้ไหม
เอาอย่างนี้ไหม
ถ้าอยากจะหายโกรธ
ถ้าอยากจะหายโกรธ
ตบหน้าพี่สิ
จะดีเหรอ
ไม่นะ
ไม่ทำผู้หญิงแค่จริตจะกล้าไม่ทำ
พี่ทำไม่ได้อะ
อ๋อผู้หญิงนี่ไม่ไม่ใช่ความรุนแรง
ที่รัก
ที่รัก
ถ้าอยากจะหายโกรธ
ถ้าอยากจะหายโกรธ
ตบหน้าพี่สิ
ตบหน้าพี่สิ
ตบเลย
ตบเลย
ตบแรงๆพี่จะไม่โกรธเธอเลย
ตบแรงๆ พี่จะไม่โกรธเธอ
ตบสิ
ตบสิ
ตบเลย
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 โอ้ ไหนบอกว่ามันไม่ทำไง
ผู้หญิงจริตจะก้าน
คือ
เจ็บครั้งเดียวเราได้ครอบครองเขาทั้งชีวิตคุ้ม
มีอะไรพูดมาก่อน
อย่าบีบสิ
อะไรอะ
รู้สึกว่ามันชา
พูดต่อ ที่รัก
ที่รัก
โอ๊ยมาอีกแล้ว
ตบหน้าฉัน
ตบหน้าฉัน
ฉันไม่โกรธ
โกรธนะ
เราต้องโชว์เป็นสุภาพบุรุษต้องแมนเราต้องไม่โกรธ
ครับผม
ที่รัก
ที่รัก
ตบหน้าฉัน
ตบหน้าฉัน
ฉันไม่โกรธ
ฉันไม่โกรธ
ไม่สาใจเธอใช่ไหม
ไม่สาใจเธอใช่ไหม
พี่จะขอคุกเข่าให้เธอ
พี่จะขอคุกเข่าให้เธอ
เอาสิ
เอาสิ
ถีบหน้าพี่เลย
เฮ้ย จะดีเหรอ
ผู้หญิงถ้าใช้เท้ากับเราเลิกคบ
ไม่อะ
ถือว่าใช้ไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
ทุเรศอะ
ไม่กล้าหรอกไม่กล้า
ดวงไม่ค่อยดีในช่วงนี้
เอาสิ
เอาสิ
พี่จะคุกเข่าให้เธอ
พี่จะคุกเข่าให้เธอ
ถ้าไม่สาใจเธอ
สาใจเธอ
ถีบหน้าเลย
ถีบหน้าเลย
ถีบสิ
ถีบสิ
ถีบเลย
ถีบเลย
บอกให้ถีบไง
ถีบเลย
ถีบสิ
ไม่
ถีบ
เอาเหอะโอ้โห คิ้วหายไปข้างแล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันเป็นบ้าจี้อยากคุณอย่ามายุอะไรแบบนี้นะคะไม่เอานะคะ
พี่กล้า
ถีบไม่เกรงใจชุดกูเลยเนี่ย
โอ้โห
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้กันทั่วบางแล้วว่าพี่กับการหลงรักกันมาตั้งหลายปี เมื่อไหร่พี่จะแต่งงาน
กาหลง
สักทีละจ้า
ตอนนี้บ้านเมือง กำลังข้าวยากหมากแพง
จ้ะ
พวกชาวขแม สุโขทัยตกต้องเป็นเมืองขึ้น
ถูกต้อง
รอให้บ้านเมืองสงบกว่านี้ซะก่อน แล้วพี่เนี่ยจะหาเงินสักก้อนหนึ่งมาสู่ขอตามประเพณีเจ้าจะได้ไม่ต้องอายใคร
จ้ะถ้าอย่างนั้นการหลงจะรอพี่นะจ๊ะวันนี้เขามีงานวัดกัน
เออใช่
พี่ ฉันจะไปรอที่วัดศรีชุมนะพี่นะ
วัดศรีชุม